เรือ HTMS Ocean Ranger คือหนึ่งในเรือที่มีบทบาทสำคัญต่อภารกิจด้านความมั่นคงและการช่วยเหลือทางทะเลของกองทัพเรือไทย ด้วยคุณสมบัติอเนกประสงค์แข็งแรงทนต่อสภาพทะเลที่ท้าทายและสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายประเภท เรือดังกล่าวจึงกลายเป็นกำลังทางทะเลที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักประวัติ ความสามารถและบทบาทที่สำคัญของ HTMS Ocean Ranger แบบเจาะลึก ความเป็นมาของ HTMS Ocean Ranger HTMS Ocean Ranger เดิมเป็นเรือที่สร้างโดยต่างประเทศตามมาตรฐานสากล ก่อนที่จะถูกจัดหาเข้าประจำการในกองทัพเรือไทย จุดประสงค์หลักคือเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวน การสนับสนุนภารกิจด้านโลจิสติกส์ และการช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินในน่านน้ำไทย การออกแบบเน้นความอเนกประสงค์เพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลายทั้งทางยุทธการและด้านมนุษยธรรม ลักษณะและสมรรถนะของตัวเรือ HTMS Ocean Ranger ถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงทนคลื่นลมระดับสูง และสามารถเดินเรือในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างเรือ เน้นความมั่นคงและความปลอดภัยพร้อมรองรับการติดตั้งอุปกรณ์หลากหลายประเภท เครื่องยนต์และความเร็ว สามารถเดินเรือได้ด้วยความเร็วเหมาะสมสำหรับการลาดตระเวนและภารกิจสนับสนุน พื้นที่บนเรือ กว้างพอสำหรับบรรทุกยุทโธปกรณ์ ผู้โดยสารหรือสิ่งของช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจำนวนมาก อุปกรณ์สนับสนุน มีเครื่องมือด้านการเดินเรือเรดาร์และระบบสื่อสารครบถ้วนตามมาตรฐานเรือรบสมัยใหม่ ภารกิจสำคัญที่รับผิดชอบ เรือ HTMS Ocean Ranger ถูกใช้งานในหลายบทบาทโดยเฉพาะภารกิจที่ต้องใช้เรืออเนกประสงค์ขนาดใหญ่ หนึ่ง การลาดตระเวนและเฝ้าระวังทางทะเล ทำหน้าที่ตรวจตราน่านน้ำป้องกันการลักลอบทำผิดกฎหมายเช่นการประมงผิดกฎหมาย การลักลอบขนของผิดกฎหมาย และการบุกรุกน่านน้ำ สอง การสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ ด้วยพื้นที่บรรทุกกว้าง และความสามารถในการเดินเรือระยะไกล เรือสามารถลำเลียงสิ่งของชิ้นส่วนยุทโธปกรณ์และกำลังพลไปยังพื้นที่ปฏิบัติการต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ในสถานการณ์ภัยพิบัติทางทะเลเช่นเรืออับปางพายุรุนแรงหรือน้ำท่วมในพื้นที่ชายฝั่ง HTMS Ocean Ranger สามารถเข้าร่วมภารกิจช่วยค้นหา กู้ภัยและลำเลียงสิ่งของจำเป็นให้ประชาชนได้ทันที ความสำคัญต่อกองทัพเรือไทย HTMS Ocean Ranger ไม่ได้เป็นเพียงเรือสนับสนุนเท่านั้น แต่ยังเป็นกำลังเสริมที่ช่วยให้กองทัพเรือไทยมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจทางทะเลมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภารกิจความมั่นคงช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือสนับสนุนภารกิจผสมระหว่างประเทศ เรือประเภทนี้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ บทสรุป HTMS Ocean Ranger คือเรือที่สะท้อนถึงความพร้อมของกองทัพเรือไทยในการรับมือกับทุกสถานการณ์ทางทะเล ด้วยคุณสมบัติอเนกประสงค์ความทนทานและบทบาทที่หลากหลายทำให้เรือลำนี้กลายเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่ช่วยคุ้มครองน่านน้ำไทยและให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ถือเป็นเรือที่สร้างความเชื่อมั่นทางด้านความมั่นคงและด้านมนุษยธรรมอย่างแท้จริง